เอาละครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสร้างตามสั่ง อี พี ที่สองครับผมอยู่กับผมกันจัง SoontornG พิธีกรในวันนี้ครับและแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนก่อนเราจะเข้าสู่รายการเดี๋ยวรบกวนแบบแนะนำตัวให้ทุกคนหน่อยครับเริ่มจากฝั่งซ้ายมือของผมเลยครับ
ก็ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ครับ คือ Parmnitchan ชอบสร้างครับ สนุกดี
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับผม
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เหมือนกันครับชื่อ Kiwi ครับ
อ๋อครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนเราจะไปเริ่มรายการครับเดี๋ยวไปดูกติกากันก่อนเลยครับกติกาสำหรับเกมสร้างตามสั่งผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งได้แก่ฝ่ายสร้างและฝ่ายสั่งโดยฝ่ายสั่งจะเห็นโจทย์และจะต้องบอกฝ่ายสร้างว่าต้องสร้างยังไงส่วนฝ่ายสร้างจะมองไม่เห็นโจทย์และจะต้องสร้างตามที่ฝ่ายสั่งบอกมาเมื่อฝ่ายสร้างสร้างเสร็จฝ่ายสั่งจะทำการกดปุ่มหากงานสร้างเหมือนกันก็จะถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จโอเคครับผมเพื่อแบบเป็นการกระตุ้นนะครับให้รายการมีความสนุกมากขึ้นเดี๋ยวผมจะขอพาทั้งสองท่านเนี่ยไปดูดวงกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้เราต้องแบบมีดวงนิดนึงในการเล่นนะฮะเดี๋ยวรบกวนตามผมมาเลยครับผมนี่เป็นห้องพระห้องพระของเราก็ทั้งสองอาจจะต้องไหว้ไหว้หน่อยนะฮะไหว้ศาลเจ้านิดนึงครับไหว้ครับไหว้ครับไหว้ไหว้ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวแทนท่านหนึ่งมากด ซี เอ็ม ซี หน่อยฮะเป็นการแบบบูชาเทพเจ้านะฮะข้างหลังเลยฮะสักคนหนึ่งฮะ
ผมผมน่าจะเกลือพี่พี่เอาเลย
โอเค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 ก็ไม่ต่างกันหรอก
โอเค ใช่ครับผมกดปุ่มเลยฮะด้วยวันนี้เป็นวันสุริยะแสงเนินนับประดาดับให้สลายจงระวังสุริยามิอยู่คลายอาจเป็นเหตุให้บรรลัยมานี้เถิน
เฮ้ยมันฟังมันฟังดูไม่ค่อยดีอะ
ฟังดูไม่ค่อยดีอือหือผมว่าวันนี้ดวงคุณสองคนน่าจะไม่ดีนะฮะเนี่ย
ผมคืนได้ไหม
อ๋อคืนผมว่าไม่น่าได้นะมันน่าจะเป็นดวงของสัปดาห์นี้นะโหผมว่าวันนี้ดวงพวกคุณน่าจะไม่ค่อยดีนะเนี่ยนั้นพวกคุณคงต้องระวังดวงอาทิตย์ไว้ให้ดีนะฮะเทพเจ้าบอกไว้แล้ว
ในนี้มีกี่เล่มเนี่ย
มีแค่เรื่องเดียว
มีเล่มเดียว
อ้าวอ้าวเฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกดวงเหรอ
ตัดตัดออกตัดออกผมว่าดวงวันนี้พวกคุณน่าจะไม่ค่อยดีนะฮะนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่รายการกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรากลับไปสตูดิโอกันดีกว่านะฮะเอาละครับผมพวกคุณสองคนพร้อมไหมครับที่วันนี้จะไปเริ่มภารกิจในการสร้างของคุณ
เออพร้อมพร้อมครับ
ผมก็ได้
พร้อมพร้อมก็ได้นั้นโปรดิวเซอร์ครับกดโจทย์แรกเลยครับผม เอาละครับผม และเวลาของพวกคุณเริ่มณบัดนี้ครับผม
โอเคพี่ผิง
ฮะ
มันจะมีสีเหลืองกับสีน้ำเงินเอ่อ
โอเค
ไม่รู้ว่าของพี่มันจะมีกรอบอย่างนี้หรือเปล่า
มีกรอบมีกรอบมีกรอบสี่ทิศ
มีกรอบใช่ไหมแล้วของพี่มันมีอะไรบ้างหรือว่าเป็นพอร์ตเปล่าๆโอเค
แดงเหลืองน้ำเงินเขียวพอดเปล่าๆเลยแล้วก็มีของมาให้อยู่ในเอ่อชื่ออะไรนะกล่องเนี้ย shulker box
อ่าอ่า
เออ shulker box shulker box
โอเคโอเค
อุ้ยบอดบอดจริงบอดจริง โดนที่เล่นผมแล้ว
บอดจริงด้วย โอเค ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดพี่นับจากมุมเหลืองน้ำเงินอ่ะให้นับจากน้ำเงินไปสองบล็อกก็คือมันจะมีเว้นไว้หนึ่งบล็อกก็คือเว้นจากน้ำเงินไปหนึ่งบล็อกอันนี้ผมจะนับเป็นสองนะ
อุ้ยบอด อือฮึโอเค
อ่ะให้ไปที่น้ำเงินสองแล้วเหลืองเป็นหนึ่ง
ถึงหนึ่งโอเค
วางล็อกแบบตั้งขึ้นโอกล็อกตั้งขึ้น
โอกล็อกตั้งขึ้น
อ่ะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นอ่ะทีนี้มุมเหลืองแดง
เหลืองแดงอ่ะ
เป็นโอกล็อกตั้งขึ้น
มุมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มุมเขียวแดงเป็นโอกล็อกตั้งขึ้น
เขียวแดง ตรงมุมเลยนะ
ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็นับจากน้ำเงินไปทั้งหมดสามบล็อกเป็นบล็อกที่สี่ตั้งเป็น
อือฮึ
oak log ตั้งขึ้น
น้ำเงินไหนน้ำเงินจากฝั่งไหนมาต้อง
ผมจะบอกพิกัดไงดีวะ
<laughs> แป๊บนึงนะยังไงนะพี่ไม่เข้าใจที่มาร์คพูดด้วยซ้ำอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเอางี้พี่พี่เห็นมุมน้ำเงินเขียวใช่ปะ
ฮะ อ่ะมุมน้ำเงินเขียว
เลื่อนไปทางเขียวทั้งหมดสามบล็อกแล้วก็ไปบล็อกที่สี่อ่ะก็คือจะเว้นไว้สามบล็อกแล้วบล็อกที่สี่จะเป็น oak log
โอเคมาร์คพี่ว่านะ
อ่ะฮะ
เราเอาแค่แกนเดียวเว้ยเรานับเป็นหนึ่ง A B C D แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าดีกว่าเข้าใจกว่า
โอเคโอเคโอเคงั้นถ้าเกิดไปทางสีน้ำเงินผมจะนับเป็น A B C D ถ้าเกิดไปทางสีเหลืองจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า
โอเค
E สี่เป็น oak log ตั้งขึ้น
โอเคถูกถูกถูก
แล้วก็ E สองเป็น oak log ตั้งขึ้น
E สองโอเคถูกเอ้ย
เออเออ
E สองเหรอ
ใช่
โอเค E สอง
ถ้าเกิดพี่วาง E สองถูกต้องมันจะต้อง
เอ้ยเดี๋ยวนะ E สอง
ตรงกับ
E E สองอ๋อมันมีโอ๊กล็อกสองอันเหรอใกล้ๆกันอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ถ้าเกิดพี่วางไอ้ตรง E สองถูกต้องมันจะต้องมาตรงกับไอ้ตัวบล็อกแรกที่วางเลยที่มันอยู่ติดกับเหลือง
ไม่ถูกอะดิ
ชิบหายละ
เอ้ยเดี๋ยวนะมาร์คมาร์คนับมุมด้วยปะหรือมาร์คนับเริ่มจากสีเหลือง
มันจะมีบล็อกที่ว่างเปล่า
ตัว A สีอะไรตัว A สีอะไร
ตัว A คือเป็นของแกนสีสีน้ำเงินอ่ะอ่า
น้ำเงินต้องเป็นน้ำเงินใช่ตัวตัวตัว A คือน้ำเงิน
ใช่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวนะบล็อกแรกเลยคือ E สองเหรอ
บล็อกแรกคือ A สอง
A สองฮะ A สองก็คือ A สองอ่ะเมื่อพี่วางผิดที่บล็อกแรก
ถ้างั้นเอ่อพี่วาง stair ที่ oak stair ที่
Oak stair
เอ่อ C สองแบบ facing north C สองเป็น
C
oak stair
C สองหันไปทาง
อือฮึ
north
ใช่
หันบันไดใช่ปะ
ถ้าพี่กด เอฟ สาม มันจะขึ้นว่า facing north half bottom
เอา facing north ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเค ก็คือ
อ่ะ
A B C สองโอเค
ทีนี้ระหว่าง oak log ทุกอันที่พี่วางไว้อะให้วางเป็น oak log ที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นขอบอะ <laughs> เข้าใจไหมอย่างสมมติ
Oak log แนวนอนนะนะ
อย่างสมมติ อ่ะอ่ะใช่ก็คืออย่างสมมติ A สาม
ตีกรอบอะใช่ปะ
A สาม ต้องวางเป็น
A สาม
oak log axis Z oak log แกน Z
ให้ชี้ไปหาไม้อีกอันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค ทุกทุกทุกรอบเลยใช่ปะ
รอบเลยรอบเลย
ไม้มันพอเหรอเนี่ย ไม่พอพี่ก็ผิดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น
<laughs>
อ่ะแล้วระหว่างบันไดต้องต้องวางเป็นไงเหมือนกันปะ
อ่าใช่ระหว่าง oak log กับบันไดด้วย
อ่ะยังไงนะก็คือเหมือนกันใช่ไหมตรงระหว่างบันได
อือฮึ
โอเคเรียบร้อย
ก็ตอนนี้ oak log จะหมดพอดี
อืมหมดพอดีเป๊ะ
ทีนี้มันจะเป็น oak log แล้วก็ตามด้วยบันไดแล้วเป็น oak log ตั้งแต่บีสอง
อ่ะฮะ
ถึง ดี สอง
ถูกต้อง
อันนั้นอะเว้นไว้แล้วที่เหลือวาง oak fence ล้อมรอบขอบ
ข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ข้างบน
เว้นสามบล็อกไว้
ใช่แล้วที่เหลือวางเป็น
โอเค
oak fence
ข้างบนบล็อกไม้
อือฮึ
โอเคเสร็จ
เอ่อทีนี้พี่มี dirt กี่อัน
โอเคโอเคโอเค
ถ้างั้นอะไอตรงที่มันล้อมรอบกรอบไว้อะให้พี่ใส่ dirt เข้าไปเลยก็คือมันจะมีล้อมรอบกรอบแล้วมีบันไดอะไรเงี้ย
ผมลงไว้ที่พื้นเลยใช่ปะ
ใช่ถมไปที่พื้น
อ่ะเรียบร้อยสามสิบสี่หมดเกลี้ยง
โอเค <coughs> ทีนี้บน dirt นะช่อง ดี สาม วาง Orange Tulip
ดี สาม
อือฮึ
Orange Tulip อ่ะ
เอ่อ บี หก วาง Orange Tulip
B
B B boy หก
หกโอเคหก
แล้วก็ ซี แปด
แปด C อ่ะ C แปด
เอช ห้า วาง Orange Tulip มันจะติดกับรั้ว
F ห้าเหรอ
H H
H ห้า
อือฮึ
โอเค
ทีนี้ให้พี่วาง pumpkin ตรงหนึ่งนะ มันจะเป็น pumpkin แบบสามคูณสามคูณสาม เอฟ หก ถึง เอช แปด
แปดโอเค
อือฮึมันจะเป็น pumpkin แบบสามคูณสาม
นะวางเป็นสามคูณสามคูณสามเหรอ
ใช่แล้วก็สูงสามด้วย
โอเค เรียบร้อยเหลือสามอันอะ
โอเค อ่ะ แปลว่าถูกต้อง เอ่อ ทีนี้ อี ห้า วาง pumpkin แบบมี sea pickle อยู่ข้างบน
ก็คือจะอยู่ตรงมุมของ pumpkin ใหญ่ใช่ปะ
ใช่ใช่ ดี แปด วางเหมือนกันก็คือมี pumpkin แล้ว sea pickle อยู่ข้างบน
D D แปดเหรอ
อือฮึ
แปดก็คือชิดรั้วข้างๆทิวลิป
ใช่ใช่
โอเค
เอ้ยมันมันจะเยื้องนิดหนึ่งมันจะเยื้องกับทิวลิปนิดหนึ่ง เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรผิดเดี๋ยวผมพูดอีกที
อย่างนั้นเหรอ โอเค
อ่า ทิวลิปนั้นอ่ะ C เจ็ดอ่ะ
C เจ็ดอ่ะ C เจ็ด
อือฮึ แล้วก็มี pumpkin เมื่อกี้ก็คือ ดี แปด แล้วมันจะมี
D แปดเดี๋ยวนะแปดนะครับโอเคถูกแล้ว
อ่ะโอเคแล้วก็จะมี pumpkin อีกอันที่ บี หก
B หก เฮ้ยเดี๋ยวนะทิวลิปทิวลิปอันนั้นอยู่อะไรนะ มันเอ้ยมันจะมีทิวลิปอันนึง
ทิวลิปอยู่บีห้า ป่ะ
บี ห้า อ๋อโอเคโอเคพี่วางผิดอันได้แล้วได้แล้ว
ขอเช็ค
ก็คือมันจะมีทิวลิปอันนึงอยู่ข้างๆ pumpkin สองอันใช่ป่ะเป็นแบบแนวทะแยง
อ่าใช่ใช่
โอเคแล้วก็เอ่อ pumpkin อันที่เอ่อตรงจากรั้วอันแรกอ่ะอันนั้นคือเอ้ยตตรงจากบันไดอ่ะอันแรกคือจะมีทิวลิปอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะจะมีทิวลิปอยู่ข้างหน้าหนึ่ง
อ่ะ ก็คือขึ้นบันไดมาอยู่ทางขวาเลย มันมันมันจะเยื้องขวานิดนึง
ใช่ใช่ใช่มันจะแบบอ่ะเยื้องขวาด้วยเหรอ
ก็อันนั้นจะเป็น ดี สาม ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวนะก็คือจะมีทิวลิปอยู่ที่ บี ห้า
อือฮึ
ซี เจ็ด
อ่ะฮะ
แล้วก็ ดี สาม
อ่ะฮะ
โอเคน่าจะถูกนะ
โอเค ทีนี้จะมี Oak Leaf
สงสัย อ๋อโอเคมาแล้วโอเค
อยู่ที่ ไอ สาม
ไอ สาม เดี๋ยวนะ I
จะจะจะอยู่ติดกับ Oak Log แบบอยู่บน grass block เลย
ไอ สาม อ๋อโอเค
โอเค ที่ layer เดียวกันนะ
หนึ่งอัน
เอ่อเอช
หืม
สาม ก็คือมาทางซ้ายหนึ่งอัน
เดี๋ยวที่ layer เดียวกันก็คืออยู่กับโอกเอ่ออยู่บนพื้นเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคต่อ
ก็คือมี ไอ สาม เอช สาม จีสาม
ไอสาม เอช สาม จี สาม
แล้วก็ เอฟ สาม
สาม ก็คือเป็นสี่อันติดกัน
อือฮึแล้วก็จะมี
ตรงขอบด้านขวา
เอฟ สอง
F สอง F สอง โอเค
อ่ะ ก็คือตอนนี้จะได้เป็นรูปตัว L
อ่ะฮะเป็นรูปตัว L
โอเค ทีนี้ที่มุมตัว L อ่ะ ขึ้นไปหนึ่ง layer ก็คือจะเป็นที่ เอฟ สาม นั่นแหละ จะมี Oak Leaf อีกหนึ่งอัน ทีนี้ อี หก ข้างๆ pumpkin ใหญ่
E หก ข้างๆ pumpkin ใหญ่โอเค
อือฮึ อี หก อ่ะ มันจะมีสาม layer ใช่ไหม เอา
อ่ะฮะ
layer ที่หนึ่งอ่ะ layer ล่างสุดเป็น Oak Leaf มันจะติดกับ pumpkin เล็ก แล้วก็ติดกับ pumpkin ใหญ่
อ๋อโอเค
อี หกเป็น
ละ
Oak Leaf แล้วก็
รีบ
อี เจ็ด เป็น Oak Leaf แต่ว่าอยู่ชั้นที่สอง
ก็คือขยับมาเป็น diagonal อันหนึ่งใช่
อือฮึ
โอเคปึ๊บ
แล้วก็ อี หก layer สาม
E หก ก็คือกลับมาบล็อกเดิม
ใช่ใช่ แต่ว่าขึ้นไปอีกหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ขึ้นไปบนบน pumpkin ก็คือขึ้นไปบน pumpkin เลย
โอเค G G G อ่ะ G เจ็ด
ขึ้นไปบน pumpkin จี เจ็ดมันจะเป็น
ขึ้นละ ตรงกลางเลย
leaf อ่ะ leaf oak leaf สองชั้นซ้อนกัน
oak leaf สองชั้นซ้อนกันโอเค
ถัดมาทางซ้ายจะเป็น เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด จะเป็นใบไม้ที่ชั้นล่าง หมายถึงว่าเมื่อกี้มันมีสองอันอะเอาชั้นล่าง
อ่าก็คือเป็นรูปตัว L สั้นๆโอเค
อ่ะใช่ แล้วก็ตอนนี้จะเหลือ Oak Fence ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม Oak Fence หก อันให้ต่อจากตรง อี สอง อีสอง
สอง
จะมี Oak Fence ตอนนี้อยู่หนึ่งบล็อกต่อขึ้นไปเป็นห้าบล็อกที่ อี สอง เดิมมีหนึ่งต่อให้เป็นห้า
โอเคก็คือต่อขึ้นสี่
อ่าใช่
อ่ะสองห้าโอเคห้า
ทีนี้บล็อกที่สามเออหมายถึงว่ามันมีห้า layer เอา layer ที่สาม layer ที่สามมันจะเป็น
โอเค ป่ะ
เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟสอง
F อ๋อ
เอฟ สอง เอ่อต่อ Oak Fence ออกมาจาก layer ที่สามแล้วก็ต่อ lantern ห้อยจาก fence นั้น แล้วก็ที่ layer บนสุด layer ห้า อี สาม
E เดี๋ยวนะฮะ
อือฮึ
E สามนึงนะ
อี สาม layer ห้า
สาม layer ห้าโอเค
ต่อ oak fence ออกมา
มี
ใช่ แล้วก็ห้อยด้วย chain แล้วต่อด้วย lantern
เจนแล้วก็เป็นเรียบร้อย
หมดแล้วปะ
อ่ะเช็คเช็คกันเช็คกัน
โอเคครับ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสครั้งเดียวนะฮะ ถ้าแบบพี่ Kiwi มั่นใจว่าแบบน่าจะถูกที่เราบรรยายไป พี่ Kiwi ก็อ่านี่ฮะ กดปุ่มนี้เลยครับผม
อือฮึ
check building เลยฮะ
อือฮึ พี่มีอะไรอยากเช็คไหม เช่นแบบดอกไม้หรือ pumpkin อะไรเงี้ย
ที่มั่นใจหมดเลยวะ
เฮ้ยเขามาตึงเขามาตึง
โอเคโอเค
<laughs>
งั้นผมก็มั่นใจ ไป
ระบบก็จะทำการตรวจสอบอย่างนี้เลยฮะนี่
พี่เชื่อใจ <laughs> พี่เชื่อใจมาร์ค
เฮ้ย
เฮ้ย
Let's go
<laughs> Let's go งอ
คือแบบแขกรับเชิญตาที่แล้วนี่คือแบบ
เป๊ะ
อื้อหือ เละเทะพอ ถ้าสมมติว่าจริงๆ ถ้าแบบเมื่อกี้พี่ผิงรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ พี่ผิง reset ได้นะ แต่แต่อย่ากดเลยนะครับผม คือถ้า reset ปุ๊บอะหายหมดเลยกรี๊ดเลย แล้วก็เริ่มใหม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปสตูดิโอก่อนดีกว่าครับผม
อืมอืม
เป็นไงบ้างครับผม เมื่อกี้หลังจากที่แบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคมา พี่ผิงรู้สึกไงบ้างฮะ
ฝึกสมองดีครับ
ฝึกสมองดีใช่ไหมฮะ แล้วพี่ Kiwi อะครับ
Excel ช่วยชีวิตครับ
โห Excel
<laughs>
คือผมเห็นแล้วรู้สึกถึงความเป็น professional มาก เหมือนเคยแอบไปเล่นที่ไหนมาก่อน
ไม่มีก็ตอนแรกก็หาหาทฤษฎีกันอยู่ว่าจะใช้ทฤษฎีไหนดี
ไม่
อืม ตอนแรก
ให้มัน work สุด
ผมนั่งประชุมนะครับ
ตอนแรกคือแบบ จะอิงจากสีดีไหมว่าหรือแบบอะไรเงี้ย
อ๋อ ตอนแรกผมกะจะให้อิงจากสี แต่ว่าแบบพวกคุณนี่คือฉีกทฤษฎีมาก ซึ่งแบบเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะ ก็เมื่อกี้พี่ Kiwi ใบแล้ว ต่อไปพี่ผิงก็ต้องเป็นคนใบบ้างนะ
อุ้ย
ฉะนั้นเดี๋ยวแบบ
อันนี้แย่ละ
อันนี้ก็คือวิบัติแล้วใช่ไหมไม่ต้องกลัวครับพี่
อันนี้แย่ละ
แต่ว่าเมื่อกี้ทุกคนโดนเอ่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ไปเท่าไหร่กันบ้างครับผม มีใครโดนบ้าง
โหโดนเยอะอยู่
โดนเยอะอยู่ใช่ไหมฮะ
แต่ชอบไปมองเล่นมากกว่า
อ๋อ
ตั้งใจ
ตั้งใจ ก็ถ้าสมมุติว่าทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะฮะ ก็โปรดิวเซอร์ครับ กดปุ่มไปโจทย์สองเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ ถ้า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ผมจะเริ่มจับเวลาตอนนี้เลยครับผม เริ่มครับ
โอเคมาเริ่มจากมุมเอ่ออันนี้คือ I ใช่ป่ะสุดสุดก็คือ
ขวาสุดที่เดียวเขียวคือ
เราทำ
I
โอเคเราทำฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าตอนนี้บิวมันมีอยู่สองฝั่งนะจะเป็นมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นรถแท็กเตอร์ซึ่งใช้บล็อกเป็นพวกเอ่อ andesite แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเป็นดงหญ้าที่มีเสาพร้อมกับ spruce slab ที่ห้อยอยู่
อือฮึ
อ่ะมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มที่ ไอ หนึ่ง
I หนึ่งเป็น
ไอ หนึ่ง วาง stone brick wall
I หนึ่ง Stone Brick Wall อ่ะฮะ
แล้วก็ เอฟ หนึ่ง stone brick wall
อ่ะฮะ
อ่ะแล้วทีนี้เอ่อวางบล็อก oak leaf ตั้งแต่ เอฟ สอง ถึง เอฟ แปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะฮะ
แล้วก็เอ่อ fence อันก่อนหน้าก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลยเอาเรียกว่าอะไรวางโอ๊กข้างหลังแล้วก็ไปถึง แปดอะเข้าใจปะ
อ๋อโอเคโอเคหมายถึง stone brick wall แหละ
อ่า ใช่ stone brick wall
อ่ะฮะ
นี่นึกคำไม่ออกขอโทษนะ
โอเค
อ่ะ แล้วก็ตรงปลายอะมาร์ควาง stone brick wall ไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบสมมาตรเท่ากัน
โอเค อ่ะฮะ
สองข้างเหมือนกัน เอ่อ ใน chorus dirt อะ
อือฮึ
ตรงแถวที่มี oak leaf วางเฟิร์นลงไป tall fern
ก็คือโอเคมีทั้งหมด
มันจะพอดีกับ oak leaf อะมันจะไม่เลยมาตรงเอ่อกำแพงหิน
อ่ะเรียบร้อย
โอเค ทีนี้เอ่อเดี๋ยวนะอู้อู้ เอฟ พี เอส ของจริงของจริงเอ่อทุกอันที่เป็น stone brick นะ
อือฮึ
จะมีเอ่ อ spruce fence อยู่ข้างบน
spruce fence
สาม อัน แล้วก็ต่อด้วยเอ่อ stone brick อีกอันหนึ่งข้างบน แล้วก็ปิดด้วย spruce slab เห็นปะ
ก็คือแป๊บนึงนะมีอันนี้ต่อด้วย stone brick แล้วก็
จะเป็น
spruce slab
ใช่ใช่เป็น fence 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 wall แล้วก็ slab ทุกอันเลยทำอย่างนี้กับทุกอันเลย
โอเค slab ข้างบนอะที่ข้างบน wall เมื่อกี้เป็น spruce slab ใช่ปะ
ใช่ spruce slab spruce slab
โอเค
เราจะไม่ใช้ andesite ฝั่งนี้เลย
อือฮึอือ
andesite blackstone ยังไม่ได้ใช้
อ่ะตอนนี้ฝั่งขวาจะมีเป็นทางเหมือนแบบเป็นสวนอะ
อือฮึ
แล้วก็มี wall ตามที่พี่บอกเลย
โอเค แล้วก็มีเสาขึ้นไปใช่ไหมมีมีครบทุกอันเลยนะ
อือฮึ
โอเค ทีนี้มันจะมี spruce ห้อยลงมาจาก spruce เอ่อให้มาคิดว่าเป็นมันจะห้อยจากมุมหนึ่งไปถึงมุมเก้าเข้าใจปะ
ก็คือ drop ลงมาหนึ่งบล็อกปะ
มันมันจะห้อยเอ้ยจากสองถึงแปดจากสองมันจะห้อยไปถึงแปด
อ่ะอ่ะแล้วมันต้อง
อ่ะ
drop ลงมาบล็อกหนึ่งปะหรือว่าไม่ต้อง
เอ่อมันจะเป็น slab นะ
อ่ะฮะ
มันจะค่อยๆ drop ลงมาทีละชั้น ทีละ slab อะทีละครึ่ง slab อะ
เอางี้เอางี้เอางี้ตรงเอ่อ F
เออเดี๋ยวนะ I I I ก่อน
สาม
I ก่อนเราเริ่มจากฝั่ง
เอ้ยอ่ะ I โอเคโอเค
I ดีกว่า I น่าจะจำง่ายกว่า อ่ะ อ่า I สอง
อ่ะ
กำแพงหินด้านบนนะ ข้างๆกำแพงหินด้านบน ให้วางเป็น top spruce slab
อ่ะ
แล้วก็เอ่อ I สามวาง slab ลงมาอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันอะแต่ลงค่อยๆไล่ลงมาอีกชั้นหนึ่ง
อ่ะฮะ
ให้ไล่ให้เป็นเหมือนแบบค่อยๆห้อยลงมาใช่เป็น
ก็คือจะเป็น ไท bottom
bottom
อือฮึ
และทีนี้ตรง bottom เนี่ยเราจะวาง lantern ไว้ด้านล่างด้วย
อ๋อโอเคโอเค
โอเค แล้วทีนี้ข้างๆ lantern พอเราวาง lantern แล้วใช่ปะให้วาง
อือฮึ
top slab
top slab
ให้วาง top slab นะ
อือฮึ
อยู่ตรง I สี่
อ่ะ
จนถึง I หก แล้วทีนี้เราก็ทำให้สองข้างสมมาตรกันแค่นั้นเลยนึกออกปะตอนนี้มันจะมาครึ่งทางแล้ว
อ่ะฮะอ่ะฮะ
บล็อกต่อไปที่ต้องสร้างก็คือจะมี slab แล้วก็ lantern เหมือนกับอีกข้างเลย
อ่าก็คือมันจะสมมาตรกันโอเค
ใช่ แล้วก็อีกเสาหนึ่งก็เป็นแบบนี้เข้าใจนะ
อือฮึ
เอ่อ spruce slab ข้างๆ lantern อ่ะเป็น top เป็น top slab ใช่ปะ
เอ่อ spruce slab ข้างๆ lantern
ใช่
ตรงที่มันหย่อนสามบล็อกใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่เป็น top
เราเอางี้ถ้าสมมตินะเป็นตัว slab ด้านบนเราจะมีกันสี่ layer ถูกปะ
slab ด้านบนจะมีทั้งหมดสี่ layer ถูก
โอเค โอเคทำอีกข้างเลยทำอีกข้างเลย อันนี้ค่อนข้างตึง ค่อนข้างตึงเลยอันนี้
อือฮึอือฮึ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมาร์ค
อือฮึอือฮึ
blackstone มา เราจะใช้ blackstone กันให้หมดเลย ที่เป็นบล็อกนะ
อ่ะฮะ อือฮึโอ้
แล้วก็จะใช้ Polish Andesite สองบล็อก
Polish andesite
อือฮึ
อ่ะฮะ
โอเค มา เริ่มที่ เอ สาม วาง blackstone ดี สาม วาง blackstone
อ่ะฮะ
อ่ะ ทีนี้ไปต่อที่ เอ เจ็ด
สี่ ห้าหกเจ็ดอืม
เอ เจ็ด วาง blackstone
อ่ะฮะ
แล้วก็เอ่อ
ดี เจ็ดไหม
ดี เจ็ด วาง blackstone
โอเค
อ่ะทีนี้วางตรงแถวเจ็ดนะวาง polish andesite ไว้ข้างบน blackstone
ก็คือมันจะมี เอ เจ็ด กับ ดี เจ็ด ที่วาง Polish Andesite สองบล็อกไว้ข้างบน Blackstone
ใช่
อ่ะฮะ
เอ เจ็ด กับ ดี เจ็ด อ่ะทีนี้เอ่อทำให้มันกลายเป็นเลขบวกด้วย blackstone ที่เหลือทำให้มันกลายเป็นตัวบวกเอออ่ะแล้วทีนี้ตอนนี้มันเป็นตัวบวกใช่ป่ะเราจะทำให้มันกลายเป็นล้อด้วยเอ่อ
อ๋อโอเค อือฮึ
slab เอ้ยไม่ใช่ด้วย stair
stair อ่ะ
นึกออกป่ะ
ก็คือทำให้มันโค้งๆมนๆหน่อย
ทำให้มันกลมอ่ะ ใช่ทำให้มันโค้งๆมนๆก็คือมันจะมันจะหันเข้าเป็นล้อ
อือฮึอือฮึอ่ะฮะเรียบร้อย
อ่ะทีนี้มาต่อกันที่ด้านในด้านในตรงนี้จะเป็นตัวรถแล้ว
อือฮึก็คือจะเป็นบล็อก B กับ
เริ่มจาก
C ป่ะ
เอ่อฮะ
หมายถึงมันจะเป็นรถตั้งแต่ A ถึง D แต่ว่าข้างในหมายถึง B กับ C ป่ะหรือว่ารวม A กับ D ด้วย
ถูกต้อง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 อ่ะทีนี้เอ่อตรงล้อเนี่ยระหว่างล้อนะไม่มีอะไรเลย
อ๋อโอเคโอเค อือฮึ
บี สี่ กับ ซี สี่ เป็น top slab ของ
อือฮึ
Andesite Polish Andesite
โอเค
top slab นะก็คือมันจะอยู่เรียกว่า diagonal กับ
อยู่เยื้องๆกับล้อหน่อย
อ่าอยู่เยื้องกับล้อถูกต้อง
อือฮึ
แล้วทีนี้เอ่อสองบล็อกเนี้ยยาวไปจนถึงตรงกลางของล้อด้านหลังนึกออกปะ
อ่ะฮะก็คือจะมีทั้งหมดเอ่อ
สี่คูณสอง
อ่าโอเค
โอเคถูกต้องเป็น top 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 slab นะ
อือฮึ
ก็คือจะอยู่ชั้นแรกอ่ะโอเคทีนี้กลับมาที่ ซี สี่ เราจะไปกันที่ชั้นสองอะนะ
อือฮึ
ชั้นสองทั้งหมดเลยโอเคตรง C เอ่อ C C กับ บี สี่ วางเป็น anvil จะเป็น anvil หันทาง
<laughs> มัน
facing south facing south facing south
South ต่อโอเค
ไม่ไม่เหมือนกันอันนึง facing south อันนึง facing north เอ่อ
อ่า B facing อะไร
อัน B B facing south
โอเค
C facing north
อ่ะฮะ
ก็คือตอนนี้มันจะเป็นด้านข้างใช่แบบ
อืมก็คือมันจะเหมือนแบบ
ก็คือมันจะหันด้านยาวพุ่งไปหา
หันด้านยาวขนานกับรถ
สีแดงอ่ะขนานกับรถโอเคโอเคถูกต้อง
อืมอืม
อ่ะทีนี้ข้างๆ anvil ตรงข้างบนเอ่อ slab ข้างบน slab เราจะวางเป็น cyan terracotta เป็นสองคูณสองข้างๆ anvil
อือฮึ
โอเคมันก็จะเหลือพื้นที่สองอันข้างหลังใช่ปะ
ก็คือสองอันตรงแกนกลางล้อ
ใช่สองอันตรงแกนกลางล้อก็จะเป็นแบบมีสี่บล็อก
โอเค อือฮึ
โอเคทีนี้ด้านหลังมันจะเหลือตรง slab มันจะเหลืออันหนึ่งใช่ปะ
อือฮึ
โอเคให้ถอยมาอีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกที่แปด
อ่ะ
วางเป็น polish andesite ไว้ข้างๆล้อก็คือมันจะอยู่ระหว่างล้อตรงกลางมันจะอยู่สุดล้อเลย
ก็คือ Polish Andesite สองอัน
ถูกต้อง
อ่ะฮะดังนั้นมันจะเหลือพื้นที่ตรงแกนกลางล้อ
แล้วก็ ใช่ตรงแกนกลางล้อก็จะไม่มีอะไรเลย
โอเค
อ่ะทีนี้มามาข้างหลังข้างหลังรถนะ
อือฮึ
ให้วางปุ่มสองอันอยู่ตรง polish andesite
ปุ่มสองอันโอเค
โอเคมายืนตรงแกนน้ำเงินก่อน
แกนน้ำเงินอ่ะฮะ
แกนน้ำเงินหันไปแกนแดง
อ่ะฮะ
ทีนี้ล้อด้านขวานะก็คือล้อที่อยู่ติดกับสวนอะ
อืม
เอ่อ polish andesite stair facing north อยู่ที่ห้าก็คือติดกับล้อเลย
D ห้า ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะติดกับล้อหลังเหรอ
ใช่มันติดกับล้อหลังเลย
โอเคโอเค
ติดกับล้อหลังแบบอยู่ด้านบนนะอยู่อยู่แถวที่สองนะเข้าใจปะตอนนี้เราเสร็จกับแถวแรกไปแล้วชั้นแรกเราเสร็จแล้วตอนนี้เราอยู่
อ๋อชั้นแรกเสร็จแล้วอันนี้อยู่ชั้นที่สองโอเค
layer สองนะ ใช่โอเคแล้วทีนี้ไอ้ที่เป็น slab ไอ้ที่เป็น stair มาร์คให้มีเหมือน
อือฮึ เหมือนกันอีกข้างหนึ่ง
ตรง stair ด้านบนให้เอา slab ยื่นออกมา
slab ยื่นออกมาที่ D เท่าไหร่
เอ่ อ
D สามป่ะเอ้ย D สี่
ดี สี่ ใช่ ดี สี่
เป็น top slab
top slab ถูกต้อง
andesite นะ polish andesite
andesite
อ่าอ่า
อ่ะแล้วทีนี้ที่ บี สาม กับ ซี สาม
B สามกับอะไรนะ
บี สาม กับ ซี สาม
อ่ะฮะ
แถวเอ้ยชั้นที่สอง
อือฮึ
จะเป็นเอ่อ andesite stair facing north เอ้ย facing south
อือฮึ
อ่ะสองอัน
เป็น half bottom
มันจะอยู่ฮะ stair stair
half bottom stair นั่นแหละแต่เป็น half bottom ใช่ไหม
half top
half top โอเคแปลว่าเป็น stair กลับหัว
กับหัวใช่กับหัว
อ่ะฮะ
แล้วทีนี้เอ่อตรง B กับ ซี สอง ให้วางเป็น
B กับ C สองอือฮึ
เอ่อให้วางเป็น iron bar
iron bar
ก็คือจะเป็นเหมือนแบบที่กั้นหน้ารถ
อ่ะ
อ่ะโอเคทีนี้ไปต่อกันที่ชั้นต่อไป
อือฮึ
เริ่มจากข้างหน้าแล้วกันข้างหน้าข้างบน stair ที่เราวางไปล่าสุดอะ
อือฮึ
ให้วางเป็น ให้วางเป็น andesite stair หันหน้าเข้าหากันอะให้มันเป็นแบบเหมือนจั่วบ้านอะจั่วหลังคาบ้านอะ
อ๋ออ่ะ
สองบล็อกข้างบน
ก็คือจะเป็น B สามกับ C สาม
ถูกต้องทีเนี้ยเมื่อเมื่อกี้มันเป็นแบบเป็นจั่วบ้านใช่ปะ
อือฮึ
ทีเนี้ยเราจะวางเป็นจั่วบ้านแบบกลับด้านนึกออกปะจั่วบ้านแบบกลับด้านทำให้เป็นเหมือนตัว V อ่ะ
แปลว่าอันนี้เราอยู่ layer สาม
ใช่เราอยู่ layer สาม
โอเคแปลว่าตอนเนี้ย B สี่ layer สาม
บี สี่
จะเป็น andesite stair facing west half bottom
facing east อะ
B B นะไม่ใช่ C
บี สี่แล้วอีกข้างก็ทำให้ตรงข้ามกันอะ
นึกออกละนึกออกละ อ่ะโอเคโอเคโอเค
แล้วทีนี้ก็ยาวทั้งหมดเอ่อสามบล็อก
ก็คือถึงแกนกลางล้อ
เอ่อไม่ไม่ถึงเกือบถึงแกนกลางล้อ
เกือบถึง
ตรงแกนกลางล้อเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น cyan terracotta
อ๋อจะเป็น cyan terracotta สองบล็อกตรงแกนกลางล้อ
ชั้นสอง ใช่ใช่ตรงบล็อกนั้นมันไม่เห็นตรงวิวใช่ตรงแกนกลางล้อ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคก็ว่าอยู่ทีนี้มันจะเหมือนกับ andesite stair ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไหมไอ้ตรงแกนกลางเหนือแกนกลาง layer สาม
ไม่เหมือนจะเป็นจะเป็นเอ่อก็คือ
ไม่เหมือน
mark ชี้ที่ล้อแล้ววางได้เลยชี้ที่ล้อแล้วก็วางบันไดชี้ที่ล้อวางบันไดมันก็จะเป็นบันไดปกติหันหน้าเข้าหากันก็จะมี
เป็นแบบบันไดล่าง
ช่องว่างอยู่ตรงกลางใช่บันไดล่างใช่ปะใช่บันไดล่าง
โอเค อือฮึ
อันฝั่ง B facing west อันฝั่ง C facing east
โอเค โอเคโอเค
อ่ะโอเคตอนนี้ที่ท้ายรถตรงข้างบน polish andesite อ่ะ
อือฮึ
ให้วางเป็น andesite stair facing south half bottom
South half bottom โอเค
สองอันเลยนะ
อ่ะฮะ
อ่ะตอนนี้เหลือเหลือของอะไรบ้าง
ก็คือแป๊บนึงนะคือมันจะเป็นเหมือน stair ติดอยู่กับล้อ
ใช่ก็มันจะเป็นแบบเอ่ออันเดียวกับล้อเลย
โอเคโอเค
อ่ะโอเคตอนนี้เหลือมันก็จะเหลือเหลืออะไรบ้างพูดมา
เหลือ Desolate Tile Wall กับ Grey Carpet
อืมเป็นคาเฟตห้าใช่ไหม
อือฮึ
โอเคเราก็กำลังจะเสร็จสิ้น อ่ะ
Desolate Tile Wall มีสองนะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเค
อ่ะทีนี้บนล้อนะ
อือฮึ
ข้างบนล้อเนี่ยเราจะวางเป็น gray carpet ซึ่งมันจะเราจะวางแค่สี่อันวางตั้งแต่วางวางตรงที่เป็น stair ไม้กับเอ่อ andesite ด้านหลังแค่นั้น เนาะปะวางตรงแถวที่เป็นอันนั้นวางบนล้อนะ
เดี๋ยวนะ บนล้อ
ก็คือวางล้อสองบล็อกหลัง
อ่าสองบล็อกหลังก็คือ A เจ็ดเอ
เอ
แปด
เจ็ด ใช่เอเจ็ดเอแปดแล้วก็ถูกต้อง
แล้วก็ดี เจ็ดดีแปด โอเค จะเหลือ Gray Carpet หนึ่งอัน
อ่ะถูกต้อง ทีนี้เอ่อเดินมาด้านซ้ายของตัวรถ มันจะมีไอ้ตรงจำไอ้ตรงเอ่อ
ใกล้ๆพุ่มไม้
andesite slab ที่เราวางไว้นั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
อ่าอ่า
ตรงที่เป็น slab อะวาง deepslate tile ขึ้นมา สอง อัน deepslate wall ไอ้ tile wall ขึ้นมา สอง อัน
โอเค ก็คือ ดี สี่
อือฮึ ดี สี่ ถูกต้อง ดี สี่ ขึ้นมา
อ่ะ
สองบล็อก
ขึ้นมาสองบล็อก
แล้วข้างบนก็วางเป็น gray
Gray Carpet
carpet
โอเค
เอ่อมีอะไรอยากเช็คไหมมาร์คที่มาร์คงงๆมีปะ
อ่ะ ขอดู Andesite Stair ฝั่งซ้ายหน่อยแล้วกัน ฝั่งซ้ายตัวรถอะ
Andesite stair ฝั่ง
ที่
อ่ะฮะ
ดี ห้า
ดี ห้า โอเค
มันจะเป็น facing south half bottom ใช่ไหม
facing north
facing north เดี๋ยว ก็
half top
หืม
เราคุยกันเดียวกันไหมเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ D
หมายถึง andesite ไม่ใช่ polish ใช่ปะ
polish polish
polish เหรอ
polish andesite ที่ ดี ห้า
ดี ห้าชั้นสอง
layer สอง อืม
มันจะเป็น polish andesite stair facing north half top
อ๋อ โอเค โอเค
เข้าใจไหม
อ่ะ เข้าใจ ได้ละ
แล้วตัว slab อยู่ตรงไหนตอนนี้
ก็คือ slab มันจะต่อจากไอ้ตรง stair เลย
โอเค ใช่ใช่ใช่
โอเค โอเค แปลว่าเมื่อกี้วางผิด
อ่ะ มี มีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีก ถามมา ถามมา
อ่ะ มี polish andesite stair ข้างหน้า ไอ้ตรงเหมือนกันชนรถอะ
โอเคที่มัน โอเค กันกับหัวอยู่
อ่ะ facing north ทั้งคู่
มันจะเป็น
half top
ฮะ facing facing south
หึ facing south
facing south half top
แปลว่าไอ้ตัว iron bar มันจะต้องติดกับไอ้ตัวหลัง stair ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค
แล้วเอ่อตัว andesite stair ข้างบนเป็นยังไง อันหน้าสุดเป็นเอ่อ east แล้วก็ half bottom ใช่ปะ
east bottom กับอีกไอตัวฝั่งซ้ายของตัวรถจะเป็น west bottom ก็คือมันมันจะหันออกเป็นแบบเป็นเหมือนตัว A อ่ะ
อ่ะเป็นตัว A โอเค ถูกต้อง แล้วข้างหลังก็เป็นตัว V ใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว V โอเค ถูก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 
ใช่ แล้วก็สุดท้ายท้ายรถจะเป็น south half bottom ทั้งคู่
อ่าฮะ ถูกต้อง
โอเค โอเค งั้นได้แล้วแหละ
น่าจะถูกแล้วปะ
อืม
ถูกแหละ ถูกแหละ
โอเค
ถ้าทั้งสองท่านมั่นใจก็กดปุ่มเช็คได้เลยครับ
Yes
เฮ้ย
เฮ้ย
let's go
โอ้โห อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูถึงผลงานของเพื่อนคุณ
แล้วผมจะดูอะไรมันเหมือนกันนะ
ก็แบบว่าแบบอุ๊ยเก่งจังเลยอะไรเงี้ย
สุดยอดไปเลยสุดยอด
เข้าใจแล้วทำไมมองไม่เห็นอะแบบอะไรวะเนี่ย ตรงกลางจะดูไงอะ
ต้องด่า builder ครับ
อย่างน้อยแบบข้างบนเป็นกระจกก็ได้อะไรเงี้ย
น่าจะพลาดครับ builder builder ผิดพลาดครับ
ใช่
builder ผิดพลาดโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทั้งสองท่านกลับสตูนะครับผม ผู้ชมก็คึกคืนนะฮะเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับผมที่เมื่อกี้เล่นไปทั้งสองเกมนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าโจทย์ของพวกคุณนี่แบบทาง builder คัดสรรมาเป็นพิเศษให้เลย เพราะว่าถ้าไปดู อี พี ก่อนหน้านะฮะหลังจากเขา publish แล้วเนี่ยจะเห็นเลยฮะว่าแบบ อี พี ก่อนหน้านี่ง่ายเลยฮะ อี พี นี้คือยากจริงๆครับผม รู้สึกไงบ้างครับทั้งสองท่าน
โอ้ ก็เปิดประเดิมครับเปิดประเดิม
เปิดประเดิม
ผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีนะ
จริง
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่แขกรับเชิญก็เละเทะมากเลยฮะคนที่กำลังอยู่ตรงนั้นฮะโปรดิวเซอร์คนนั้นนะฮะนั่นแหละครับผมผมว่าพวกคุณทำได้ดีมากเกมนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผมเท่าที่เล่นมาแต่แต่โจทย์ก็ไม่ยากไปใช่ไหมครับโจทย์ถือว่าโอเคเนาะ
อื้อฮือ ผมว่ากำลังดี
ๆกำลังดี
กำลังดีนะฮะโอเคฮะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบรายการไปนะครับเดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านฝากผลงานอะไรหน่อยครับผมว่าจะไปติดตามได้จากไหนเริ่มจากพี่ผิงเลยครับ
กำลังดี ก็ เอ่อ เพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ ชื่อ Parmnitchan ชื่อคล้ายๆ Parmnitchan แต่เป็น Parmnitchan
เรามีเรามีแบบมีอย่างอื่นไหมครับว่าแบบถ้าอยากไปเจอพี่ผิงนี่ต้องทำยังไงบ้างครับผม
โอ้ พูดมาขนาดนี้ ถ้าอยากแบบไปร่วมเล่นกับผมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ มีเซิร์ฟ Salmon เอส เอ็ม พี นะครับ ให้เข้ามาเล่นกันได้ เป็นเซิร์ฟสำหรับ member เข้ามาจอยกันได้ สนุกแน่นอน ตอนนี้ผมแบบเรียกว่า enjoy กับการอยู่ในเซิร์ฟมาก ทุกคน friendly นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ
อืมแล้วสำหรับพี่ Kiwi ล่ะครับเป็นไงบ้างครับมีผลงานอะไรบ้างครับช่วงนี้
ก็เดี๋ยวอีกประมาณในช่วงสองเดือนนี้จะมีปล่อยคลิปน่าจะเป็นคลิปใหญ่ก็ยังไม่ spoil ว่าคืออะไรแต่ว่ามันสาระเน้นๆเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับ
โอ้ ได้ครับก็นั่นแหละครับผมก็ฝากไปติดตามทั้งสองท่านด้วยนะครับผมและนั่นแหละครับผมสำหรับวันนี้เวลาก็คงจะพอสมควรแล้วนะฮะทั้งสองท่านก็น่าจะเหนื่อยแล้วขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมตกนรกเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าร่วมเอ่อเล่นสนุกกับพวกเรานะครับในรายการสร้างตามสั่ง
ดีครับยินดี อุ๊ย อา สนุก สนุกสนาน
สนุกสนานนั่นเป็นว่าสำหรับ episode นี้นะครับเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>